เมนูต่อมากุ้งถัง เมื่อกี้ลืมถ่าย ขาวๆนั้นไม่ใช่อะไรผงชูรส กุ้งยังไม่ได้ใส่ รอสักครู่
น้ำอะไร น้ำก๊อกได้ไหม
ฮะ
น้ำก๊อกได้ไหม
ไม่ไม่ เอาน้ำกินนี่แหละนั่นนั่นเป็น นี่ นี่พริกแกงซอสพริก แล้วก็เจียวตั้งน้ำมันเจียวกระเทียมเจียวเนยก่อนก็ใส่พริกแกง พริกแกงมีซอสพริก มีพริกเผา แล้วก็ <coughs> ยังวะ อยาก เดี๋ยวด้วย น้ำปลาน้ำตาลผงชูรส เนยแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่นม ลงไป ใส่ลงไปเพื่อความนัวความมัน
มีมันบดด้วย
นี่มาเอามันบดไปกินเนี่ย
เลย
เอากินเลยชิมสิ
อร่อยไหม
มันจะเค็มๆมันๆหอมเนยหอมนมไหม
เดี๋ยวพยักหน้าดิ
ถ้าจะหวานเราน้ำตาลใส่นะ
คุยกันรู้เรื่องไหมนะ
ก็เหมือนหนูเลยใครพาทำ
นี่เอารอใส่กุ้งก่อน กุ้งนี่ลวกก้อนกับปลาหมึกกุ้ง กุ้งกับปลาหมึกของเรา ที่จะเอามาทำกุ้งถัง ในวันนี้ เดี๋ยวซอสปลาหมึกก่อน
ดูแล้ว ยอดกับยาหยีก็สองคนกระมังพอดี นายที่อยู่แถวบ้านไผ่น่ะตอนนี้
ไม่มีกันไกลหรอ ตอน
นี่ โอ้ ถ้าผู้ใดมาติด ผงปาปริก้า โรยลงไป นิดน้อยเห็นบ่ นี่เอาผงปาปริก้าเลย
เฮ้ยยังบอกเลย
มายูทูบเบอร์หลายตัวจะถ่ายเอาหนังด้วย
เขายังทำไม่เสร็จเลย
เพิ่งต้มยำกุ้งเอ้
เขามา
วันนี้เราออกจากกกอกนะครับ มาดู
เออเราออก
จาก YouTube คนใหม่
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ ผู้ไม่เคยติดเทรนอะไรกับเขาเลย
เราไม่เห็นต้มย่างก็ปรุงถังอ่ะก็ย่างไม่เหลือ
นี่คือ
ย่างมันไม่คือ
ต้มยำกุ้งสด เป็นว่าเพื่อน แล้วก็ ใส่เห็ด หูหนู
ต้องยอดเลย
ต้องยอด เดี๋ยวชิมกันนะครับไปชิมกัน แล้วได้กินมันแน่นอนจมูกหรือจาง
ต้องยอดจ้าแบบ ยอดอยู่เด็ด
เดี๋ยวผมจะชิมให้นะครับ โอ้เรื่องลงกดเรื่องบันทึกถือว่าบันทึกไว้นี่
เออ ว่าอีบุญรอดอนว่าให้กู อะไรบุญรอด ที่เดียวบอกว่าเที่ยนำเห็นมันกิน
โอ้ยโทรมาวะ
ใส่น้ำเลย มันมันจะยังไม่สุก ตามจริงมันต้องต้มก่อนนะตามจริงอ่ะ อันนี้ตามไม่จริงเออมันกินได้เลยตรวจมั้ง นี่เขาก็ต้มแช่ไว้นะ
แต่โทรศัพท์รุ่นไหนก็ชัดเลย
ข้าวโพดลงไปเห็นปะถ้าเอาแต่ซ้ำนี่พ่อก็ต้องเห็นหนักนะ
รู้อยู่
นี่
เบิ้ลมึงเดี๋ยวนี้แหน่พ่อจะนั่งให้
มันเป็นกระซุกไงของสูตร มันพิสูจน์ พิสูจน์เราไม่ใช่ยังปล่อยที่อะไรแบบนี้ แล้วจะเดินเขามากินดิ
น้ำแห้ง
ฮะ
ไม่จะผัดจนน้ำแห้งกุ้งจะสุก
เอาอัน นั้นมาใส่หมู เอาไปฝามาปิดไว้ดีกว่า พักพักก็นะพักก็ เธอจะไปทำไมตรงนั้นนี่ของแซ่บอยู่นี่นี่ นี่ฉันทำกุ้งถังให้กินเนี่ย เป็นไง
อะไรเนี่ย
น่าแซ่บไหมกุ้งถังไง
กุ้งถังคืออะไรอ่ะ
กุ้งถังก็คือกุ้งถังนั่นแหละเธอก็ไป search ดูในเน็ต
ใส่อะไรบ้างอ่ะ
ใส่ พริกแกงพริกเผา
น่ากินเนาะ
น่ากินสิคือในกล้องน่ากิน
น้ำลายไหลเลย คนทำน่ากินกว่าอีก
ฉันทำสูตรพิเศษผงชูรส สามโล
ตายแล้ว
<laughs> อันนี้คือต้มยำแซ่บมากอร่อยมากนัวมากคอแห้งมาก โอ้ยแต่เสียบอะไรอันนี้ก็กุ้งถังนะ กุ้งถังกำลังจะเสร็จ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนเทกัน แต่เสียบว่าพี่น้อง มันเลือดมันเลือดมันเลือด เดี๋ยวเขาเลาะเห็ดกินเลาะเห็ดกินเลาะเห็ดกินเห็ดไปทั่วที่ทะเดีย ไปซ้ายกันยังให้โอทยาเนี่ยคนฮะ นี่ มาอาร์ตให้กูแม่บักฮา เดี๋ยวเราจะใส่ปลาหมึกลงไป
นี่มาต่อขั้นตอนเมื่อกี้เลยนะครับ
เป็นยังไง
เขาบอกมีพริกไทย
หลังจากใส่ส่วนผสมลงไปแล้ว
นี่เราใส่ปลาหมึกลงไป ข้าวนี่ หวานสุกแบบบ่อยเนาะ คือปลาเหลือข้าวเนาะ เพื่อให้ปลาหมึกมันสุก น้ำไม่สิไหล มันไม่สิว่ากูสิเจียงน้อง
ปกติกุ้งถังน้ำมันลายปะ
แบบนี้พี่มันเอามาเฮ็ดอันพี่ อยากกุ้ง
นี่นะครับ
เซเว่นผมเนี่ยเอ้ย
บนถ้ามีบนระดับประเทศนี่ได้ที่หนึ่งเลยนะครับ
ใส่ให้บ่ซื้อเนาะใส่เนาะใส่อีเหี้ยเนาะ จ้างเขาเขียนถึงเท่าไหร่มั้งมา
หาสิบบาทว่าไง จ้างเขียนมีเลยครบกัน
หาร้อยเนาะปั่นครับไม่แง่ร้านนี้พอดี เขียนบินให้แน่จ้าพี่
ปกติเป็นเขียนให้ฟรีได้บิน เคยสื่อศูนย์นักเรียนอยู่
เขียนให้ฟรีล่ะ นี่ส่วนใดส่วนเสียของเขาเนาะ
นี่ครับติดใจต้มยำ สองรอบแล้ว
ผมอิ่มผมหายหายอยากเบียร์เลยอ่ะ ข้าวเลย
ถือไว้ ไว้เราจะเอาไปดิบ ให้ดีสุกแล้ว โอ้โห ฮะ กระทะสอดนะ เราจะเอา โอเคยังไง คุณโยไปหาผ้ามาให้พี่ตาสิ ขายใส่
ภาพไหนพี่นิ้ว
ผ้าอะไรจับ บอกว่าอะไร
ไหนล่ะ
ผ้าจับหูอีกข้างหนึ่งไง
อันนี้ซื้อมาอย่างนี้
กุ้งถัง
กุ้งถังยูทูบเบอร์
เป็นตะมันใช่ปะ อันนี้เนี่ย
ต้มยำกุ้งครับ
ง่วยนี่จะกุ้งกันเนี่ย
มาโย เอาไปเท ไหน เอาอย่างแต่พี่โยล่ะ
โยมาถ่ายคลิปให้พี่ต้าหน่อยโย
มามา
อ๋อมาเทไทยน่ะ เอาถ่าย
บ่หยุดแล้วมันเจ็บ
ไก่ก็บอกด
เรามาให้คนชิมคนแรกนะครับ
มาชิมคนแรก
เขาเรียกกุ้งถังนี่เหรอ
เป็นไงครับเป็นไงครับ ยอดเอาตามยอด
ำกุ้งกุ้งยังก่อนเขาเอิ้น
กุ้งถัง
กุ้งถัง อร่อยครับ กินกินยังไงก็กินอะไรก็กินอะไร
กินก็เข้ามาอร่อยไหม
ไปย่างของให้ไปย่างของให้ทวดก่อน
ช้อนให้หน่อย
ไม่ให้
เขานิ่มไปแล้วเขานิ่มไปแล้ว
ร้อนนะ
ได้ปะรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากกุ้งกุ้งกำลังย่างกุ้งมันเป็นสามกุ้งย่างใช่ไหม
อืม
เออกับกุ้งย่างกับกุ้งย่าง
ก็กินไปได้ดอก
เราจะมาซิมน้ำซุปกันนะครับ
เหมือนเลือกเปิดเสือเคลื่อนทำกินกัน
อันนั้นคือใบอะไรอ่ะ
โหระพา
อือหือ
กุ้งถังเดี๋ยวมันจะกินกับน้ำจิ้มมันนี่กันนี่เอา
อร่อยมากเลยครับ โอ้โห เปิดร้านนี่ไม่เกินสามเดือนครับ
ไปอย่าลืมติดตามช่องคำเลาะ
ดีดีเอามือจับนิ้วน่ะ เคเนตเอามือออกเอามือออก คุยด้วยกันร้องด้วยกัน
ซอสเกวี่ เป็นเครื่องเคียงของคุณเต็ก
เราเฮ็ดกินกันกินแซ่บก็ห่อน แซ่บก็สิไปย่างอยู่
ที่เหลือ กุ้งถังกุ้งถัง ถังที่สองแล้วนะจ๊ะ เรามาดูกุ้งถังถังที่สองแล้วเราจะเอาไปเทกัน อามถือ เราต่อท้ายเห็นหนาทีเดียว เอาไปเท เอาไปเท ไป หน่วยยอดน่ะ ไปเราจะมาเทแล้วหนึ่ง
เลย กุ้งเน้นเน้น
ว้าว เอาใบกะเพรามาโรยด้วย
ไม่บักกูดก็ได้ไม่บักกูด ขอถ่ายรูปสวยๆสักรูปหน่อยสิ สวยๆ
ถามมันหลายบุญรุ่นเนี้ยจังจังซี่แบบมันกุ้ง
เสร็จแล้วครับกุ้งถัง